สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าทัวเนี่ยหมักไก่ไว้ ป้าทัวหมักไก่ไว้นะคะ อืม อาจจะมีน้ำนิดหน่อย แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดนี้นะ เดี๋ยวป้าทัวจะเอาไปไว้ ข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันอากาศ เย็นกว่า ในบ้าน นี่ เอากุญแจ แป๊บหนึ่งนะทุกคน จ้ะ ป้าทัวจะเอาไปไว้ข้างนอก ตรงนี้แหละ จะได้มองเห็นด้วย อยู่ในบ้าน อันนี้คือกับข้าวปลาทัวนะ ที่จะทำเย็นนี้ อันนี้คือน้ำ จะไว้ข้างนอก นะคะ อากาศข้างนอกมันจะเย็น เย็นมาก ปกติกล่องโฟมของปลาทัวนะ ดู ดู เฉาหมดแล้ว ต้นไม้ เนี่ยลืมเอารากมันไว้ ปกติกล่องโฟมจะใส่พวกผลไม้ไว้นะคะ ทุกคน ผลไม้ไว้ข้างนอกมันจะดี มันจะดีกว่า กว่าอยู่ข้างใน แล้วน้ำเคยใส่ขวดน้ำอย่างนี้ไว้ในรถนะ ก็เป็นน้ำแข็งนะทุกคน ถ้าอากาศมันหนาว แต่อันนี้พาทัวร์ไว้แค่นี้แป๊บนึงแหละ เดี๋ยวทำอาหารเย็นพาทัวร์ก็จะเอาไปทำอาหาร ส่วนน้ำคือเอาไว้ดูพรุ่งนี้น้ำจะแข็ง มันจะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็แค่ ให้ดูแค่นี้ค่ะว่ามันจะเป็นน้ำแข็งจริงไหม เพราะว่าเคยเอาน้ำใส่ในรถ ใส่ในรถไว้ พอจะไปดื่มอีกทีมันก็ เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เข้าบ้านแล้วค่ะ หนาว มือแดง <laughs> มือแดงแล้วค่ะ ทุกคน ปลาทัวมาเอา มาเอาไก่แล้วนะ ไก่แช่ แช่หิมะไว้ข้างนอก ว่าจะเอาหิมะกบแหละ <laughs> แต่ก็วางไว้อย่างนี้เฉย <laughs> เดี๋ยวหาว่าทิ้งกับพื้น อืม ก็เลยใส่นี่ไว้ ไม่ได้เอาหิมะกบนะทุกคน มันเย็นอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวป้าทัวก็จะเอาไปทำกับข้าวแล้วนะคะ อืม <coughs> วางไว้นี่ก่อน เอาไปทำกับข้าวแล้วเด้อ ไก่ที่เราไปแช่ไว้ ดูเหมือนไม่ดูทางนู้น ไก่ ที่หมักไว้แล้วไปแช่ไว้ข้างนอก เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ดีนะมันไม่แข็งเท่าไหร่ แป้งนี้คือหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้แป้งเนี้ยคือ ปลาทัวไอ เอา น้ำยังไม่ร้อนเท่าไหร่เดี๋ยวหอมมากเลยนะคะทุกคน ที่จริงแป้งนี้ผสมไว้แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะผสม เอรสดีกับพริกไทย มีสี่ชิ้นอ่ะ เอาใส่ใกล้ๆกันนี่แหละ เดี๋ยวเอามือแล้วนะเพราะว่า แป้งที่เราหมักเอที่เราใส่ไว้ใส่ พริกไทยด้วยใส่นั่นด้วย ปรุงรสไว้อย่างอย่าง อย่างอร่อยเลยเนี่ยหอมมากทุกคน ไว้แป้ง กลับหน่อยค่ะอือหือ กรอบ กรอบน่ากินมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูตอนสุกนะคะ นี่ค่ะ ไก่พาทัวร์ก็จะใกล้สุกแล้วนะกับอีกที่ด้านหนึ่งก็สุกแล้วนะคะ ก็ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปของพาทัวร์ทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยและรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปของพาทัวร์ทุกๆคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนเห็ดผึ้ง สวัสดีนะคะ ทุกคน นอกจากจะเอาไก่ไป ไปไว้ข้างนอกแล้วก็มาแกงเห็ดกิน <laughs> เห็ดผึ้ง ไม่มีอะไรนะมีตะไคร้ แล้วก็กระเทียมพริก แล้วก็หอม ก็ปลาร้า อืม รสดี นี่น่ากินไหมคะ ร้อนๆจะสดร้อนๆเลย